ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ยังไม่รับคำร้องกกต.ให้ยุบพรรคก้าวไกลให้เวลากกต.เจ็ดวันส่งเอกสารมาเพิ่มครับ ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีการพิจารณาคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ขอให้วินิจฉัยและมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลพร้อมตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค โดยศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่าเนื่องจากมีเอกสารบางรายการไม่ชัดเจนจึงให้กกต.ส่งเอกสารฉบับที่ชัดเจนต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือคำสั่ง นอกจากนี้ยังมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะขอให้วินิจฉัยและมีคำสั่งให้นายชัยเกษมนิติสิริและพรรคเพื่อไทยหยุดการกระทำที่สนับสนุนการกระทำที่จะนำไปสู่การยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมีลักษณะที่ไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบโดยอ้างอิงตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่ากระทำการล้มล้างการปกครองเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่านายชัยเกษมไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคและไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจกระทำการรวมถึงไม่ปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการกระทำตามคำร้องครับ